ช็อกแฟนหมอลำรถขนอุปกรณ์ไฟอีสานนครศิลป์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต1ราย แฟนหมอลำช็อกรถทีมงานขนอุปกรณ์ไฟคณะอีสานนครศิลป์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต1รายสุดเศร้าผู้บริหารโพสต์ไว้อาลัยพร้อมเยียวยาช็อกแฟนหมอลำโดยเพจหมอลำอีสานนครศิลป์โพสต์ไว้อาลัยแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกรณีรถทีมขนอุปกรณ์ไฟประสบอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิต1รายโดยระบุว่าทีมผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียและขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวและทีมงานทุกคนครับเบื้องต้นทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์ได้ลงพื้นที่ไลฟ์สำรวจสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันทีมงานไม่ได้หลับในแต่เป็นรถ10ล้อที่จอดไหลทางคร่อมเลนออกมาขณะเกิดเหตุเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 13 มีนาคมโดยรถทีมขนอุปกรณ์ไฟกำลังเดินทางกลับหลังแสดงเสร็จในคืนวันที่ 12 มีนาคมที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อไปทำการแสดงต่อในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในคืนนี้วันที่ 13 มีนาคม ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถ10ล้อที่จอดอยู่ไหลทางทำให้หนึ่งในทีมไฟเสียชีวิต1รายหลังแฟนๆหมอลำทราบข่าวได้เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยและให้กำลังใจทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์